กลับมาตามรายการในช่วงสุดท้ายกันนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันกับนักเศรษฐศาสตร์ดีกว่าเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจไทยนะครับ
ค่ะ
แนวโน้มเศรษฐกิจไทยหลังจากนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ หลายค่ายก็ออกมาปรับลดคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจภายในประเทศนะครับ การลงทุนจากต่างประเทศก็ดูเหมือนว่าอาจจะไม่ได้สนใจมาลงทุนในบ้านเรามากนักนะครับ เดี๋ยวไปคุยกันกับดร.อมรเทพจาวลาครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสำนักวิจัยธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชนนะครับอยู่ในสายคุยกับเราสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้อยากจะขอมุมมองของดรหน่อยนะคะ เพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น World Bank หรือว่าแบงก์ชาติเองเนี่ยนะ World Bank ปรับลดประมาณการเศรษฐกิจไทย แบงก์ชาติระบุบอกว่าไทยเนี่ยโอกาสโตเกิน 3% ก็มีค่อนข้างจำกัดเต็มทีเนี่ยนะคะ เรามองยังไงบ้างคะ
ก็เป็นข่าว น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับเศรษฐกิจโตช้าโต
ครับ
ค่ะ
ต่ำนะครับ และที่คุยกันคงไม่ใช่แค่สำหรับปีนี้นะครับที่บอกว่า
อืม
จะ 2.4 ตาม World Bank 2.6 แบงก์ชาติเราเองยังคงการคาดการณ์ของเรา 2.3 ซึ่งก็ให้ไว้ต่ำค่อนข้างมากอยู่แล้ว แต่ว่าก็ยังมองนะครับ แม้ว่าจะเป็นข่าวร้าย แต่ก็ยังมองนะครับว่าเราก็ประคองกันได้อยู่ แล้วก็เห็นสัญญาณการฟื้นตัวในช่วงครึ่งหลังนะจากการใช้จ่ายภาครัฐ จากเรื่องการลงทุนที่จะกลับมา แล้วก็แนวโน้มการส่งออกที่น่าจะเติบโตได้ดีขึ้นตามตลาดโลก
ครับ
แต่ที่เป็นห่วงกันก็คือแล้วทั้งหมดปีนี้ไปปีต่อๆไปล่ะจะถึง 3% กันหรือเปล่า เพราะเราเคยโตกันได้เคย 4% ในบางช่วง แล้วก็เหลือ 3% แต่นี่ก็น่าเป็นห่วงจริงๆ เพราะว่าเรื่องโครงสร้างประชากรสูงอายุนะแรงงานเองก็มีน้อยลงนะครับ ตรงนี้จะเป็นแรงผลักดันได้อย่างไร อันนี้ก็ต้องเป็นโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลในการปรับโครงสร้างนะครับ
ตอนนี้นี่ การเติบโตตามศักยภาพของบ้านเรานี่น่าจะสักประมาณสักเท่าไหร่ครับในมุมมองดร
มันเคยสูงกว่านี้ศักยภาพของเราเนี่ยมันจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับด้วย structural คือโครงสร้างที่มันเปลี่ยนไปคือสังคมสูงวัยแรงงานขาดแคลนขาดเทคโนโลยีเยอะแยะมากมาย
ครับ
ตอนนี้ถ้าตัวเลขออกมาเนี่ยก็ต่ำ3อย่างที่แบงก์ชาติเขาบอกนะครับ
อืม
เราเองก็ประมาณการ 2.5 ถึง 3 นะครับ นี่ก็ถือว่าศักยภาพเราต่ำลงจริงๆ
อ่าฮะ
นี่คือถ้าไม่ทำอะไรนะอย่าเพิ่งตกใจนะ <laughs> บอกว่าเราจะโตแบบนี้ไป ถ้าเราทำอะไรปรับโครงสร้างมันมีโอกาสนะครับที่ศักยภาพมันสามารถที่จะขยับได้แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นกรณีที่ว่าเราเองยังค่อนข้างจะช้าอย่างที่ผ่านมานะครับ
ครับ อืม
ค่ะ
การลงทุนของภาครัฐเองก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับว่าค่อนข้างช้าการลงทุนภาคเอกชนก็ยังไม่มาการลงทุนจากต่างประเทศก็ดูเหมือนว่าจะหายไปด้วยเขาดูจะไปโฟกัสกันที่ประเทศอื่นๆกันตรงนี้เรามองยังไงบ้างครับ
เราค่อนข้างจะเรียกว่าน้อยใจก็ได้นะครับ เพราะว่า
<chuckles>
FDI ที่ต่างประเทศเขาเข้ามาบ้านเราเนี่ยแม้ว่าจะเป็นบวกก็ยังเติบโต แต่ถ้าเทียบมองซ้ายมองขวาเนี่ยรั้งท้ายเลยนะครับต่างกับเวียดนามต่างกับที่เข้าไปอินโดนีเซียไปหลายประเทศเลยก็ยังถือว่าเราค่อนข้างจะจำกัดนะฮะในเรื่องของ
เออ
FDI ที่เข้ามาอาจจะเป็นเรื่องของ EV จากจีน หรือว่าเทคโนโลยีที่มาจากจีน แต่ว่าจากญี่ปุ่นเองก็มาอยู่แต่ว่ายังถือว่าน้อยนะครับถ้าเทียบกับที่เขาไปประเทศอื่นก็คงต้องเร่งมากกว่านี้
ครับ
ที่บอกว่า FDI เข้ามาเนี่ยต้องมองไปไกลนิดนึงคือเราจะมีเรื่องโครงสร้างอื่นๆไหมเช่นขยายเรื่องของ FTA การเจรจาการค้าเสรีกับหลากหลายประเทศนะครับสิทธิประโยชน์ต่างๆหรือแม้แต่เรื่องของที่ดินที่กำลังพูดกันด้วยนะครับที่ให้ต่างชาติถือครองอันนี้เป็นหลากหลายส่วนนะครับที่ต้องติดตามกันนะครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้ดรบอกว่าการที่เราเนี่ยจะเติบโตได้มากกว่า 3%ก็ยังมีโอกาสอยู่นะคะเราต้องทำอะไรบ้างคะเพื่อที่จะผลักดันให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยสามารถกลับไปเติบโตได้ในระดับ 4-5%เหมือนในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาค่ะ
อืม
ยอมรับจริงๆว่ายากมากนะครับแล้วก็
อ๋อค่ะ
ครับ
ถ้าจะไปขนาดนั้นได้เนี่ย เราพยายามอย่ามองแค่ว่าปีนี้ต่ำ3ปีหน้าต้องเอาเหนือ3เดี๋ยวมันจะขึ้นไปปีเดียวแล้วเดี๋ยวลงมาทรุดต่อนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มองก็คือต้องระยะยาวจริงๆเมื่อสักครู่เราพูดเรื่อง FDI นะครับต้องเร่งในเรื่องของสิทธิประโยชน์ภาษีนะครับเรื่องของแรงงานนะครับหรือว่าที่ดินหรือว่าทุนต่างๆนะครับดึงดูดให้เขาเข้ามาและเชื่อมโยงกับไทยการศึกษาอันนี้ยาวมากนะครับแต่ก็ต้องเร่งทำเพื่อให้ไทยเองสามารถเติบโตได้เรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างๆก็เรียนไปเมื่อสักครู่รวมถึงคนไทยครับการใช้จ่ายอะไรหลายๆอย่างเรื่องการออมก็เป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นมันมีหลากหลายมิติครับที่จะสามารถที่ผลักดันให้เติบโตได้แต่วันนี้เรามองว่าให้เหนือ 3% ได้อีกระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ระยะยาวหน่อยผมว่ายังสามารถที่จะรักษาเสถียรภาพได้ด้วยนะครับ
อืมครับเรื่องดอกเบี้ยสักนิดหนึ่งแล้วกันช่วงนี้มองยังไงบ้างครับหลายคนก็ออกมาบอกว่า ถ้า Digital Wallet ไม่มีอาจจะเห็นแบงก์ชาติลดดอกเบี้ยนี่เรามองยังไงบ้าง
เหมือนโยนหินถามทางกันไปมานะครับ ทางคลังเองก็อยากให้แบงก์ชาติลดดอกเบี้ยกระตุ้น ทางด้านแบงก์ชาติเองก็คงมองครับว่าเดี๋ยวเรื่อง Digital Wallet มาเศรษฐกิจก็จะเร่งขึ้นเดี๋ยวจะมีเรื่องของเงินเฟ้อต่างๆก็เลยมองว่าจะคงดอกเบี้ยเอาไว้ก่อนนะครับทีนี้เรามองยังไงเรามองว่าโอกาสการลดดอกเบี้ยยังเกิดขึ้นได้นะครับอย่าเพิ่งตกใจว่าเดี๋ยวจะต้องคงดอกเบี้ยยาวเศรษฐกิจกำลังเรียกว่าขยายตัวต่ำไปแล้วนะความ
ครับ อืม
ฐานรากเอง SME ก็เดือดร้อนจริงๆนะครับแต่เรามองว่าอาจจะต้องหาจังหวะให้ดีผมว่าวันนี้เราคุยกันเรื่องจังหวะซึ่งเมื่อสักครู่พูดจังหวะที่1ก็คือเรื่อง Digital Wallet ถูกไหมครับถ้าเกิดขึ้นมามีแรงกระตุ้นทางการคลังมหาศาลผมเป็นแบงก์ชาติผมก็รอกันก่อนดูสถานการณ์ประเมินกันก่อนถูกไหมครับแต่เรื่องจังหวะที่2ก็คือเรื่องต่างประเทศด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเฟดที่
ครับ อืมๆ
มองกันว่าโอกาสการลดดอกเบี้ยเกิดขึ้นได้ซึ่งถ้าลดตามเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เกิดเรื่องของปัญหานะครับเรื่องเสถียรภาพตลาดเงินตลาดทุนผมว่าวันนี้นอกจากเรื่อง Digital Wallet ก็มองไปที่ต่างประเทศด้วยซึ่งก็ยังถือว่ามีโอกาสในการลดดอกเบี้ยได้ถ้าทำแบบระมัดระวังนะครับ
ครับ โอเคได้เลยครับวันนี้ขอบคุณดรมนเทพนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ